Ri en ชี้เป้าลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Hi ค่ะทุกคนวันนี้เบลจะพามาดู Beautrium สาขาใหม่กัน นั่นคือสาขาเซ็นทรัลนครปฐมนะคะ ห้างเพิ่งเปิดใหม่วันที่ สามสิบ มีนาที่ผ่านมานี้เลย บรรยากาศวันเปิดห้างนะควรคึกคืนมากเลยทุกคน เดี๋ยวเบลพาไปดู Beautrium สาขานี้กันดีกว่า แล้ววันเปิดห้าง Beautrium จัดโปรเยอะมาก เรามาถึง Beautrium แล้วนะคะ ร้านจะอยู่ที่ชั้น G ตรงแถวบันไดเลื่อนเลย ไหนๆก็มาแล้วนะคะ เราแวะไปดู shelf ของน้อง Ri en กันหน่อยดีกว่า เพราะว่าได้ข่าวมาว่าเขาจัดโปรโมชั่นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกสินค้าเลย เดินตรงเข้าไปข้างในสุดก็จะเจอ shelf น้อง Ri en แล้วนะคะ มีทั้ง สาม step นะคะ Ri en scrub Ri en essence แล้วก็ Ri en ครีม คอลเลกชันเซตไซส์เล็กให้ทดลองก็มา รวมไปถึง duo set ทั้ง สาม กลิ่นด้วยนะ แล้วย้ำนะคะว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกตัวเลยตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก เมษายน หกเจ็ด นี้เท่านั้นนะ รีบมาช็อปกันนะทุกคนรักแร้จะได้เรียบเนียนกระจ่างใส bling bling ตัวหอมฟุ้งๆ ก่อนจะจากกันนะเบลก็เก็บภาพบรรยากาศของงานเปิดห้างมาฝากด้วยนะทุกคน มีณเดชน์กับยาย่ามาเต้นโชว์สุดพิเศษด้วย แล้วห้างใหม่เขาทำดีไซน์ได้สวยมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปฐมบทใหม่ของความสุขอย่างที่เขาบอกเลยจริงๆ ใครอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมแวะกันมานะคะ วันนี้ไปไปก่อนนะ บ๊ายบาย